นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
น่าเจริญพรก็มีโชค มันที่เที่ยงมาจน เขามาเวลาส่งพักผ่อนตลอดเนาะ
<laughs> อาจารย์เอากับพอดีกะว่าพระอาจารย์สันเพลแล้วก็ก็เลยเข้ามานะครับ
ว่าสิบ่สันนี่ไงนี่สันถาใช่ไหมนี่
<laughs> สันถา
อืม
โอ้ยยังสี่ก็มีนะครับอาจารย์
มันจะมากวนเนี่ยตอนน้องไปพักผ่อนก็จะมาโป๊กอยู่ข้างสั้นเนี่ย
เออ อืมผมกักหูจักเวลาอยู่ว่าเวลาอะไรอาจารย์พักผ่อนผมก็สิเข้ามาเวลานั่นแหละครับ
โอ้บ่เสียล่ะเออเออเออนี่เสียอยู่นี่
<laughs>
เอาแล้วพักผ่อนยังไงก็มายามนั้น
กวนกวนยามมึงเว้นนะครับเพราะว่าถ้ายามมึงเว้นพักผ่อนเต็มที่แล้วยามมึงคืนก็สินอนบ่หลับ
อืม
ครับ ถ้านอนบ่หลับก็สิบ่ได้ฝันครับอาจารย์
อืมโอ้อ่านขาดเถอะเถอะ
<laughs> ปานนั้นนี่ครับ
บอก
จังว่า ยังไปเบิ่งทางนั้นคือบ่เห็นสร้างเพิ่นเฮ็ดงานซั่นดอกมื้อนี้ครับสร้างกำแพงก็ได้
โอ้สร้างเป็นโยชน์ เพิ่นว่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปนี่หน้าอยู่ไปบ้านกล้าไปเฮ็ดหยังบุ สร้างก็ได้
สิไปเฮ็ดสิไปเฮ็ดนา
เพิ่นไปบ้านกล้า ไปบ้านเขาน่ะ
อืม
ไปบ้านเขา เพิ่นบ่ดำหรอกเพิ่นไปบ้าน
ครับ
นั่นก็สิ แล้วมันก็จะมาเฮ็ดนี่นะ
แต่ว่าอากาศ มื้อนี้อากาศดีเนาะหลังจากแดดมา สองสาม มื้อ
อืม
มื้อนี้ครึ้มอีกแล้ว
ว่าได้ตกก็บ่ตก แล้วอีกทั้งนั้นแล้วก็อีกทางเดียว
แต่ว่าก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับอาจารย์
อืม
มานี่หลังจาก หลังจากเสร็จ สองฝั่งแล้วกำแพงนี้ จะเริ่มเขียนเลยป่ะครับ เขียนเขียนกำแพง
เริ่ม บ่สิเขียนเขียนมันหมดก่อน
เอาเฮ็ดแล้วเหรอเขียนเทีเดียว
อืมมันก็บ่ได้เอิ้นสร้างมารู้ เป็นคนเขียนเพิ่นมีงานคือกันน่ะสร้างคนคนเขียนก็ได้
โอ้เพิ่นก็มีงานของเพิ่นอยู่
อืมเพิ่นว่ากันแล้วกันเพราะว่าเพิ่นเขียนเนี่ยเพิ่นเขียนรวดเที่ยวเดียวจังซี่เรื่องสินะใช่เพิ่นนั่นบาแต่เพิ่นก็มีงานของเพิ่นนะ
อ๋อ
นั่นน่ะ
โอ้ยเขียนมือเดียวเพิ่นจะเขียนแล้วอยู่บ่ครับ
กันนั่นน่ะก็จังว่าเพิ่นบ่อยากมาเฮ็ดนั่นนั่นตัว
อืม
คันว่า แล้วมาปั๊บคันนั้น ว่าเขียนสิเพิ่นสิเริ่มเขียนนั่นเป็นอาทิตย์ก็สิมันมันแล้วเที่ยวเดียวมันเพิ่นสิบ่หยุดจังซี่จังซี่นะ
อ๋อ
มันขาดขาดถ้าโดนมาเขียนนั่นโดนก็หยุดนั่นโดนจังซี่จังซี่เพิ่นบ่อยากเป็นเพิ่นเพิ่นมีงานเพิ่นคือกัน เพิ่น
กะว่าพอแล้วเสร็จหมดปุ๊บเพิ่นก็สิวางแผนงานของเพิ่นเองบัดนี้
เออเพิ่นก็เป็น ข้าราชการด้วยกันนะ
อืม
เพิ่นนี่เพิ่นว่า
ครับ บุ้ยสั่นสิบ่ได้เขียน ปีหน้าเพิ่นบ่ครับอาจารย์
บ่ยมันจะได้แค่ปีหน้านี่อยู่นี่ เบ้าไป
<laughs> เอาอีกครั้งหนึงก็บ่น้อยเดะครับอาจารย์
มันน้อยมันก็จะแล้วเดือนนี้แหละเดือนหน้านี่แหละ
อืม
มาหื้อละ
<laughs> แม่นอยู่บ่ครับอาจารย์
แม่นนึงเลยสิบ่แม่นดอกนี่
อาจารย์คือคือเว้ามั่นใจนะครับ
เอ้าเฮ็ดหยังก็มั่นใจก็มันบ่มั่นใจสิไปเฮ็ดอีหยังคนเฮา
อืม
กล้าเฮ็ดอยู่บ่กล้าว่าเฮ็ดเท่าซั่นนี่เฮ็ดอยู่เรื่องกลางบ่มั่นใจว่าเจ้าของสิเฮ็ดแล้วนี่
ครับ
คันว่าเจ้าของสิบ่แล้วบ่เฮ็ดจักเที่ยนี่บ่เฮ็ดหยังนี่แต่ได้มีความมั่นใจว่าจะเฮ็ดแล้ว
บ่ที่ว่าสิแล้วภายในเดือนหน้านี่แหม
นั่นล่ะก็คือจังศาลาเนี่ยเอาผู้ใดว่าก็เพิ่นก็ว่าบ่มีบ่จ้างก็บ่แล้วหรอกสองปีสามปี
อืม
ก็จะเฮ็ดให้ปีเดียวหั่น จบ
โอ้เป็นจังซี่แต่ว่า
คันเริ่มเฮ็ดหยังแล้วคันสิมาว่าเฮ็ดเป็นสามปีสี่ปีพระอาจารย์นี่บ่เฮ็ด
ครับ
คันว่าเฮ็ดแล้วมันก็ต้องแล้ว
ครับ เอาแล้วไวๆ
อ่า
เร็วที่สุด
อืมเพราะว่าพระอาจารย์เป็นคนใจร้อน
อืม
สิเฮ็ดข้างๆข้างๆมันนั่นคือจังไดบุ
ครับ
นั่นนะ
มันบ่คัก
ที่เฮ็ดแต่พาเฮ็ดมานี่นี่นะ
ครับ
สิบ่เป็นจังซั่นจักเที่ยกันว่าสิเฮ็ดปีเดียวนี่สิมันแล้วจังศาลานี่ก็บอกว่าศาลามันแล้วปีเดียว
ครับ
จังงั้นประตูโค้งคือกัน
ครับ
กูจะเฮ็ดหกเดือนก็ให้มันแล้วหกเดือน
ครับ
จังซี่ คันบ่คันบ่คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดมีปัญญาเฮ็ดแล้วนี่สิบ่เอ่ยปากเลย
ครับ
ว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลย
แสดงว่าที่มีความมั่นใจว่ามันสิแล้วภายในเดือนหน้านี่ แสดงว่าพระอาจารย์นี่ต้อง นี่แล้วล่ะจังค่อยมีความมั่นใจขนาดนี้
จังหยัง มันบ่ได้เกี่ยวกันหรอก
<laughs> บ่ได้เกี่ยวกันบ่ครับ
ว่าละ มันสิไปนั่นนั่นนั่นนะมันนั่นยังไงก็แล้วซั่นดอก
บ่แต่ว่าที่เทวดาเพิ่นมาล่าสุดเพิ่นถามว่ามึงอยากแล้วบ่ อยากแล้วบ่กำแพง โอ้บ่ได้บ่ว่าบ่ได้ว่ากำแพงมึงอยากแล้วบ่
อืม
ที่เพิ่นมา อยากแล้วพระอาจารย์ว่า
นะก็มันสั่นตัว เขาสิบ่อยากแล้วเนาะ
นี่บ่ครับก็เลยมั่นใจบ่ครับอาจารย์
เออ
เกี่ยวเกี่ยวกันบ่ครับ
มันก็เกี่ยวไปจักหน่อย
เกี่ยวจังหน่อย
อืม
อืม เอาลองเบิ่งดูว่าสามเจ็ดนี่สิพาแล้วบ่ เพิ่นบอกว่านี่ล่ะสิพาแล้วแต่ว่า อันนั้นที่เพิ่นบอกไว้
อืม
แต่ว่าความเป็นจริงสิเป็นจังใดก็ต้องรอพิสูจน์
อืมเพราะว่าเป็นความฝัน
ครับ <laughs> มันนี่ฝันอีกบ่ครับอาจารย์บัดนี้หลังจากนั้นมา
นั่นล่ะ ฝันเมื่อคืน
น่ะ
ฝันว่าปู่ มายืนแบบลักษณะเก่าคือมั่งมาที่แรก
ปูพุ่ม
อืมมายืนกำกำมันเกี่ยวกำตัวเก่าน่ะกำมันกุ้งตัวเก่าน่ะ
กำกุ้งคือเก่า
อืมมันกุ้งเก่าลักษณะเก่ามัด
กับกำแบแบคือเก่าบ่ครับ
อืม
อืม บัดนี้เพิ่นเอาให้บ่ครับอาจารย์
เอาให้เคยถามว่าแม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ แม่นมันเพิ่นก็ว่าซั่น
แม่น
อืมเพิ่นว่าเอาให้เฮาเลยนี่
ครับ
กุ้งกุ้งบ่ตายดิ แม่นอีหลีบ่แม่น
แต่ว่าเพิ่นให้ตะกุ้งที่ครับอาจารย์เพิ่น ปู บ่ได้พูดถึงตัวเลขเลย
เอา ไปเฮ็ดจังได๋มันก็ว่างสั่นสิว่างเลยซั่นน่ะ
เพิ่นบ่ได้พูดถึงตัวเลขแต่ว่าพระอาจารย์กะกับกับแปลแปลให้อยู่
ตัวตัวจังกุ้งเราเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้เว้าถึงตัวเลขนี่เลย
อ่าแม่นอยู่ครับเพิ่นที่เพิ่นเอากุ้งมาให้กุ้งเอากุ้งอันนั้นมาให้ก่อนๆน่ะก็บ่ได้พูดถึงตัวเลข ห้าศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าที่แปลไว้
อืม
ที่ว่ากำกุ้งมาให้ตัวเดียว
อืมนั่นแหละก็นี่แหละ
หรือว่าปูจะมาเน้นตัวนี้แม่นว่าติครับปูว่า แต่ว่ากะ อีกตัวหนึ่งที่เทวดาเพิ่นมาให้ สามเจ็ดที่ว่าสิบห้าแล้ว
อืม นั่นเป็น
ล่างอย่างเดียว
เด็กล่างแล้ว
ห้ามกลับ
อืม แล้วแต่นี่พิจารณาเอาเอง
ครับ บัดนี้อันอันกุ้งในบาดครับอาจารย์สิบสิบสิบ แปลจังไดแท้
เอามันจะไปแปลยากไง เพิ่นให้มันแรกกุ้งมันตายเก้าตีศูนย์เก้าบัดมาให้จะรอเพิ่นมือสุดท้ายมันสรุปมันตัวบัด บ้านเป็นตัวใดกันแน่
อันนี้กุ้งบ่ตายมันบ่ครับตัวนี้
บ่
เอา
แต่ว่าเพิ่นว่าแม่น
แต่ปูว่าแม่
ตะกี้เพิ่นบ่เว้าหยัง
ครับ
จำเอาดีๆตะกี้เพิ่นบ่เว้าหยัง
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาให้พร้อมแล้วเพิ่นว่าแม่น
แมน แมนแล้ว
อืมบ่มีแล้วมีแม่น
โอ้แมน
อืม
แมนซื่อๆบ่ครับ
อืมนั่นล่ะเฮาถามว่ามันแม่นอยู่บ่ล่ะแม่น มันก็พิจารณาเอา
พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ตะกี้เพิ่นบ่เว้าดิ
ปากกาผมใส่เนาะไป เอ่อ ระหว่างศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้านี่ น่าสิเป็นอันใดครับอาจารย์คิดว่า
อืม จักเลย อืมก็บ่แม่นเนาะบ่แม่นคนรอบรู้บ่นั่นเนาะว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
มันแสดงว่าเน้นบ่ทันใดบ่ครับอาจารย์ เน้นใดไปครับ
เน้นวงกลมไปเลย
วงกลมได้
สิบเก้า
สิบเก้า สามเจ็ดนี่เด้อครับ
ตามจริงสิเป็นเน้นนี่ยังคนฮอดปานนั้นเนาะ ไปวงเฮ็ดหยังปานนั้นดิกันคันฮอดปานนั้นนะ
<laughs> คันเพิ่นเว้าขนาดนั้นแล้วติครับ
อืม มื้อนี้มันที่ไหนเลย
วันนี้วันที่เก้าครับผม
แต่ล่อก็ล่อตัวนี่ตัวของกูนี่
ครับ
พอเพิ่นเอามาให้จังแบบนี้มันจะเป็นยังไง
ครับ
แต่ว่าคันลงทุนก็ลงทุนไปเลยล่ะลงทุนพอลงทุนก็ลงทุนไปจักน้อยไปก่อนขาไปก่อนสินะ
ครับ
แต่ก็สิบ่หนีออกจากสองตัวนี้หรอก
ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้านี่บ่ครับ แน่ เราของปู่ตาปะขาวนี่เพิ่นสิมาให้ไว้ล่วงหน้าซื่อๆบ่ซั่นครับสิไปออกงวดหน้าบ่จังได
กักอันนี้บ่ทันได้ฮู้เฮาไปซื้อไว้นำมันล่ะ เพราะว่าของปุ๊บตาบักขาวมันมันบ่เคยตีเม็ดเทียมบ่หรอก
ครับบ่เคยบ่เคยขยับเขยื้อนจักเทื่อ
คือว่าคันบ่ออกวันนี้น่ะงวดหน้าก็ไปฟาดรถตัวบัด
อืม
ตัวปูของปูตาบักขาวเป็นซั่นนะ
ครับ
คันเพิ่นบ่มางวดนี้ก็คือมันตัวนี้
ครับ
มันปูตาบักขาว
แปดศูนย์สองนี่ติ เอาลองลองบังไว้เนาะเพราะว่าจังไดกะ คือว่าหั่นล่ะของบ่มีหาก
อืม
ปูพระอาจารย์ฝันจังซี่ล่ะกะ
ที่แล้วว่าจากที่แล้ว
ครับกะเว้าสู่ฟังแบบนี้ นะครับส่วนคิดเห็นเป็นประการใดนะครับที่มักตัวไหนสอบตัวไหน นะครับก็ลองจับเบิ่งบ่แต่ว่าท่านหนึ่งเก้ามาอีกนี่งวดปีนี้จะเป็นงวดที่สามที่ครับที่หนึ่งเก้ามาถ้าสมมุติว่ามาอีกงวดนี้
อืมมันมาอะไรจุมือหางเขียนมาจิบงวดเลขตัว
<laughs>
ของเลขมันบ่มีห่างมันไปแต่เฮาบ่ได้ไปออกเองเนาะ
ครับ
เบิดมันออกแล้วมันเก่าผมบอก
อืม หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าได้ป่ะครับอาจารย์
คันจะร่วมก็ร่วมกันแล้วเพราะว่าตัวตัวหาศูนย์เก้าเฮาเป็นคนเตียวซื่อ
ครับ
เฮาไปตีเป็นหาเป็นมือเพิ่นได้ซื้อเนาะ
ครับมันสิเป็นศูนย์หนึ่งเก้ามันสิเป็นห้าหนึ่งเก้าไปสิ มันก็บอกยากนะครับอาจารย์เนาะ โอ้ยถ้าออกศูนย์หนึ่งเก้านี่สิเป็นที่จังหวัดนั่นที่นี่ครับอ่า ที่มันออกงวด หนึ่งเก้าล่าสุดนั่น มันออกศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ ต้นปีมันออกยังล่ะ
หาหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า ต้นปีออกห้าหนึ่งเก้า หลังจากนั้นมาประมาณสามสี่งวดมาออก ศูนย์หนึ่งเก้า แต่ว่าบอออกเก้าหนึ่งมีแต่ออกหนึ่งเก้า
อืมตอกหนึ่งเก้าตรงเลย
ครับมีแต่ออกหนึ่งเก้าตรงๆ เอาจังไดกะ อันนี้ก็ถือว่าปูมาย่ำ ได้บ่ครับอาจารย์ เอาเพื่อนเอากุ้งมาให้เท่าที่สองที่มาเห็ดที่เก่ามามามาย่ำแล้ว
ได้ ได้เพิ่นว่าแม่นเนาะ
ครับปูว่าแมน
เพิ่นงวดแรกเพิ่นบ่ว่าว่าหยังเนาะ
ครับก็ถือว่าเป็นการมาเน้นมาย่ำ ช่วงกลางงวดก็ว่าได้
อืม
นะครับที่ปูเพิ่นมาย่ำ เอาให้ที่แรกเป็นกุ้งตายเอาให้รอบนี้เป็นกุ้งเป็น
อืม
นะครับ
อืมก็ไม่ซ้ำนี่เหรอ
ครับผม มีสำนีนะครับอาจารย์เนาะเดี๋ยวจังไดรอโค้งสุดท้ายค่อยว่ากันอีกรอบนึง
อืม
แต่บ่
รอรอรอเพิ่นมาสรุป
ครับ
มาให้บ่ว่าสิมาบ่
แต่ว่าบ่แน่อาจจะบ่บ่ต้องรอโดนก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระ
อืม
วันนี้เป็นวันโกน
อืม
นะครับปกตินี่ วันพระวันโกน ปูมา แต่ว่านี่ปูมาเมื่อคืนนี้ก่อนวันโกน นะครับ ลองเบิ่งว่ามือแรงกับมืออื่นปูสิมาหรือบ่มา เอา
มาตัวมันนี่คันคนมีโชคมานอนวัดมันก็บ่เคยสิบ่นั่นหรอกแต่ว่าคนมีโชคมานอนวัดนั่นมันก็เข้าอย่างนั้นนี่เลย
มานอนบ่ครับ
อืม
อ่าวันที
วันที่สิบหกวันนี้อาทิตย์บ่
่ วันที่สิบหกวันอาทิตย์ วันที่สิบห้าวันเสาร์ เอาล่องเบิ่งกะงวดนี้สิมานอนวัด
อืม
ล่องเบิ่งครับ
เออ
เป็นจังได พระอาจารย์ ย้ำพระอาจารย์เตือนในเด้อฮอดไกลมือครับบางทีผมลืม
เออโอ้คนเฮาบ่ลืมหรอกคันเว้ากันแล้วนะ มันจะบ่ลืมเฮ็ดหยัง
ผมเป็นคนลืมง่ายดิครับอาจารย์
อ่า
ครับผมบ่ค่อย จำ อหย่างว่าปานใดครับลืมลืมง่าย
บ่เสียดอกบ่ลืมง่ายนั่น บัดติดนี่กันสองร้อยก็ถามมาถามเอาเลยซั่นน่ะ
<laughs> พระอาจารย์ก็หูครับ
<laughs>
เอาโอเคครับผมอาจารย์ก็ท่านกสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับครับ
เออเออ มาสาธุสาธุ